แม่สาก็ไม่เห็นว่าเขาจะมาเรียกร้องอะไรกับเรานะ แต่ก็จะมีแต่ เอฟ ซี ของน้องๆนั่นแหละค่ะ ที่มาวิ่งมาเคาะมาเงกทีสองที <laughs> นะ คือถ้าไปดูเขาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เรียกร้องให้แม่สาต้องไปทำอะไรนี่นะ ไม่มีใครเรียกร้องให้แม่สาต้องไปทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้าแตหรือว่าตากับยาย ไม่มีใครมาเรียกร้องอะไรให้แม่สาต้องวิ่งไปดูแลไปนั่นไปนี่เลยนะ เขามีแต่บอกให้เรามาดูแลตัวเอง เขามีแต่เป็นห่วงนะคะ พี่ออปโป้สวัสดีค่ะน้าแตเขาก็มีแต่ความเป็นห่วงนะคะ เห็นว่าแม่สาโดดเดี่ยว เห็นว่าแม่สาอยู่กับลูกหัวเดียวกระเทียมลีบอะไรพวกนี้เขาให้เราดูแลตัวเอง เขาเป็นห่วงเรานะ เมื่อคืนไฟดับเขาก็ยังมาดูเลย ไม่เห็นว่าเขาจะต้องการให้เราต้องไปทำอะไรเลย พี่วิภาสวัสดีค่ะ ใช่ไหมพี่วีโว <laughs> เออ มีแต่บอกอย่าเข้ามา ใช่ ไอ้เขียด เออ ไม่เห็นไอ้เขียดอยู่นะ พักหนึ่งแล้ว เห็นแวบๆ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ก้มมองมิ้นท์น่ะ <laughs> ใช่ไหมเขียด บ้านนู้นเขาไม่ได้เห็นได้เรียกร้องไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ตัวเองเป็น เอฟ ซี นี่ทำเกินหน้าที่วิ่งมาบอกอยู่ได้นะ นิสัยไม่ดีเลย ทำอะไรให้อยู่ในระดับพอเหมาะพอควรนะ พี่อนุรักษ์สวัสดีค่ะ เนี่ยว่าจะแพ็คผ้าเลยกลายมาเป็นบทเลยเนี่ย พี่สมชาญสวัสดีค่ะ ก็จะมีแต่ เอฟ ซี ของน้องๆนั่นแหละค่ะ ที่มาวิ่งมาเคาะมาเงกทีสองที <laughs> นะ คือถ้าไปดูเขาจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เรียกร้องให้แม่สาต้องไปทำอะไรนี่นะ ไม่มีใครเรียกร้องให้แม่สาต้องไปทำอะไร ไม่ว่าจะเป็นน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้าแตหรือว่าตากับยาย ไม่มีใครมาเรียกร้องอะไรให้แม่สาต้องวิ่งไปดูแลไปนั่นไปนี่เลยนะ เขามีแต่บอกให้เรามาดูแลตัวเอง เขามีแต่เป็นห่วงนะคะ พี่ออปโป้สวัสดีค่ะน้าแตเขาก็มีแต่ความเป็นห่วงนะคะ เห็นว่าแม่สาโดดเดี่ยว เห็นว่าแม่สาอยู่กับลูกหัวเดียวกระเทียมลีบอะไรพวกนี้เขาให้เราดูแลตัวเอง เขาเป็นห่วงเรานะ เมื่อคืนไฟดับเขาก็ยังมาดูเลย ไม่เห็นว่าเขาจะต้องการให้เราต้องไปทำอะไรเลย พี่วิภาสวัสดีค่ะ ใช่ไหมพี่วีโว <laughs> เออ มีแต่บอกอย่าเข้ามา ใช่ ไอ้เขียด เออ ไม่เห็นไอ้เขียดอยู่นะ พักหนึ่งแล้ว เห็นแวบๆ แต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ก้มมองมิ้นท์น่ะ <laughs> ใช่ไหมเขียด บ้านนู้นเขาไม่ได้เห็นได้เรียกร้องไม่ได้อะไรเลยเนี่ย ตัวเองเป็น เอฟ ซี นี่ทำเกินหน้าที่วิ่งมาบอกอยู่ได้นะ นิสัยไม่ดีเลย ทำอะไรให้อยู่ในระดับพอเหมาะพอควรนะ พี่อนุรักษ์สวัสดีค่ะ เนี่ยว่าจะแพ็คผ้าเลยกลายมาเป็นบทเลยเนี่ย พี่สมชาญสวัสดีค่ะ อืม ขอบคุณค่ะพี่โค เป็นกำลังใจให้กัน มาในไลฟ์ก็ดีใจแล้วล่ะค่ะ แค่มาคุยกันมาพูดคุยกันในไลฟ์มาเจอกันก็ดีใจแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ เหมือนหมอลำไงเวลาขึ้นเวทีแล้วไม่มีคนดูเลย อื้อหือ โคตรห่อเหี่ยว <laughs> แม่ค้าก็เหมือนกันซื้อไม่ซื้อไม่ว่านะ ขอให้มามุงก่อน พี่สาวรักษ์สวัสดีค่ะ <laughs> ลงไลฟ์อันนี้เดี๋ยวแม่สาจะลงไปไลฟ์ดูนะคะ ลองไปไลฟ์ดู ไลฟ์คุยดูว่าจะมีคนมาทักเราไหม <laughs> แล้วมันต้องไลฟ์ยังไงนะ สตาร์บัคอะไรเราไม่เคยกินเลย <laughs> เออ ตอบไม่ถูกเดี๋ยวจะค่อยๆจด ระดับสูงระดับไหนระดับไหนนะคะ ถ้าเป็นทนายท่านใหม่นะคะ ที่จะมาทำคดีให้ฝั่งจำเลยถามว่าเราเครียดไหม เราตกใจไหม เราเครียดไหมอะไรแบบนี้นะคะ คือเอาจริงๆ ถ้าสู้กันด้วยข้อเท็จจริงแม่สามั่นใจค่ะ นะ ถ้าสู้กันด้วยข้อเท็จจริงแม่สาไม่หวั่นไหวแล้วก็ไม่กังวลนะนะคะ ถ้าสู้กันด้วยหลักฐานสู้กันด้วยข้อเท็จจริงที่มีอยู่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยิ่งเป็น เอ่อ ยิ่งเป็นนักวิชาการระดับสูง หรือว่ายิ่งเป็นข้าราชการระดับสูงนะ แม่สาเชื่อว่าไม่มีใครเอาเอาเกียรติมาทิ้งโดยการที่จะเบี่ยงเบนข้อเท็จจริงที่มันมีอยู่แล้วนะคะ นะ บิดเบือนข้อเท็จจริงที่มันมีอยู่แล้วนะ เราเครียดไหมกับการที่จะมีทนายจำเลยคนใหม่มาสู้คดีกับฝั่งเรานะคะ แม่สาไม่เครียดนะ แม่สาเชื่อมั่นในหลักฐาน เชื่อมั่นพยาน เชื่อมั่นหลักฐานที่ตำรวจหามานะคะ อ่านพิสุทธิสา พี่ณัฐานันท์สวัสดีค่ะ <laughs> นะ ไหน เอาเสื้อปีกแล้วเอากางเกงเข้าชุดให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวโอนเงินจ้าพี่สุทธิสาขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จัดเสื้อปีกกับกางเกงหนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวน้องจัดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวจัดให้ก่อน นะคะ โจทย์หลักก็คือท่านอัยการ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเป็นโจทย์ร่วมนะคะ แม่สาเป็นโจทย์ร่วมที่มีทนายทีมเดิม โจทย์หลักเป็นท่านอัยการทีมเดิมนะคะ แล้วก็หลักฐานเดิม พยานเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นแม่สาเชื่อในหลักฐานนะ ถ้าจริงๆแล้วอะนะ ถ้าบิดข้อเท็จจริง บิดเบือนข้อเท็จจริงก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าศาลก็คือศาลนะนะคะ เราเชื่อศาล เราเชื่อความยุติธรรมนะคะ มีความโชคดีตรงที่ทั้งทีมโจทย์หลักทีมโจทย์ร่วมเป็นทีมเดิมนะคะ ผู้ที่ทำคดี ผู้ที่ว่าความคดีนะคะ โจทย์หลักแล้วก็โจทย์ร่วมเป็นทีมเดิม เพราะฉะนั้นเอ่อเนื้อเรื่องต่างๆก็จะต่อเนื่องนะคะ เนื้อเรื่องคดีน้องชมพู่ก็จะต่อเนื่อง ถือว่าเราได้เปรียบกว่าทีมจำเลยที่เปลี่ยนทนาย ค่ะพี่พีวีเอสน้องก็รู้สึกอย่างนั้นนะคะนะ แล้วก็ถ้าจะสู้เรื่องยิ่งนะ ถ้าจะมาแนวสู้แบบว่าทำงานกันเป็นทีมแล้วแบ่งกันแบ่งกันทำประเด็นประเด็น สมมุติว่ามีอยู่ห้าประเด็นสู้ใช่ไหมคะนะแล้วก็จะแบ่งกันคนนี้ทำประเด็นนี้ คนนี้ทำประเด็นนี้ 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 แม่สามองว่ายิ่งจะทำให้ยากกับการที่จะ รวมเรื่องราวให้ยึดโยงเป็นเรื่องเดียวกันที่จะทำให้ชนะคดีนะคะนะยิ่งทำให้ยากอ่ะการที่จะมาปะติดปะต่อทุกเรื่องเข้าด้วยกันนะคะ แล้วเรื่องแสงซินโครตรอนนะนะคะ นอกจาก ฝั่งจำเลยนอกจากจะสู้เรื่องเส้นผมน้องชมพู่ที่อยู่ในรถของจำเลยแล้วนะคะ การ การที่ ไปโฟกัสที่ รอยตัดของเส้นผมนะคะ สู้แค่รอยตัดของเส้นผม ก็ยังไม่พอต้องสู้ด้วยที่ว่าเส้นผมนั้นเป็นเส้นผมของน้องชมพู่นะคะ มันแล้วในชั้นต้นนะคะ มีการตรวจสอบ หลายอย่างนะคะนะ พี่นาเดียสวัสดีค่ะ ในชั้นต้น มีการตรวจ หลักฐานเขาเรียกว่าอะไรวัตถุพยานใช่ไหมคะเขาต้องเรียกว่านี้หรือเปล่านะ มีการตรวจสอบหลักฐานวัตถุพยานอะไรต่างๆ หลายขั้นตอนหลายวิธีหลายอย่างนะคะ ในชั้นต้นคือหนาแน่นมากๆเลยเรื่องราวในชั้นต้นคือหนามาก นะ ต้องใช้ความเข้าใจตั้งแต่แรก มันเป็นเรื่องราวที่แบบละเอียดมากนะละเอียดมากๆเลย ถ้าไม่เข้าใจตั้งแต่แรกก็ อาจจะ มันยากอะนะคะ